ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับสันติปากพนังนะครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง ตอนนี้ก็อยู่ที่งานทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องนะครับ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นงานทอดผ้าป่าประจำปี 2568 นะครับ นี่ครับ บรรยากาศโรงทานนะครับ หรือว่าโรงเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศโรงเลี้ยงนะครับ นี่ครับ ก็คนเยอะครับตอนนี้ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ จุดนี้ก็เลี้ยงปาท่องโก๋นะครับ นี่ครับ งานทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ครับ นี่ครับ เลี้ยงปาท่องโก๋ อันนี้เพิ่งทอดกัน ทอดกันไม่ค่อย ทอดเรื่อยๆ เลยนะครับ นี่ครับ เลี้ยงปาท่องโก๋นะครับ ทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับ โอ้ นี่พี่นำมาเยอะเลย ประมาณทอดได้กี่ลูกครับ 10 กิโลแป้ง โอ้ โอ้ครับ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงเลี้ยงโรงทาน สำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นงานทอดผ้าป่าประจำปี 2568 นะครับ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ จุดนี้ก็คนนำอาหารมาเลี้ยงกันเยอะครับ บรรยากาศโรงทานนะครับ งานทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้อง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ถ่ายทำโดยสันติปากพนังครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับ ก็มาเที่ยวแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมด้วยครับ จุดนี้ก็เป็นข้าวแกงนะครับ มีข้าวเรียบร้อยครับ ข้าวแกง นี่ครับ ก็ข้าวแกงมีหลากหลายครับ ขนมจีนก็มีครับ นี่ครับ ถ่ายบรรยากาศให้ได้รับชมโดยสันติปากพนังครับ ช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆ จุดนี้ก็เป็นข้าวนะครับ อันนี้ข้าวเปล่า นี่ครับบรรยากาศงานทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องนะครับ นี่ครับ คนมากันเยอะครับตอนนี้ มาร่วมงานบุญกันเยอะ นี่ครับ หลายเมนูครับ นี่ครับ ขนมก็มีครับ วันนี้เป็นขนมหวานนะครับ นี่ครับขนมหวาน ขนมลอดช่องนะครับ นี่ครับขนมลอดช่องเนี่ย นี่ครับ
ขอบคุณครับ
นี่ครับจุดนี้ก็ตำส้มตำครับ นะครับ จุดนี้ก็เลี้ยงส้มตำ อันนี้ทีมแม่ครัวครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆครับคนเยอะครับ บรรยากาศโรงทาน งานทอดผ้าป่าสำนักสงฆ์ควนไม้บ้องอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชถ่ายทำโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับเก็บบรรยากาศได้รับชมครับ ครับ นี่ครับคนเยอะ ครับก็ถ่ายบรรยากาศโรงเลี้ยงหรือว่าโรงทานงานทอดผ้าป่า สำนักสงฆ์ควนไม้บ้องอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี 2568 นะครับงานทอดผ้าป่าให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ